สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้าใหม่หนึ่งรายการครับเป็น Hitachi EX 20U ครับ-3คันนี้รุ่นใหม่นะครับ คันนี้ boom arm สวยนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ ใบมีดสวยมากแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับกล้องมาดูครับใบมีดสวยมากนะครับ เฟรมสวยมากนะครับพ่นกันสนิมโจตันให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนนะครับ คันนี้ครับ เครื่องสวยมากครับกล้องดูครับเครื่องสวยมากนะครับ สวยมากนะครับเครื่องสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู คันนี้สตาร์ทนิ่งๆง่ายๆเลยนะครับนี่ครับไม่ต้องเร่งเครื่องเลยเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ ครับเครื่องเดินนิ่งนะครับเครื่องเดินนิ่งเลยนะครับลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูช่วงหลังข้างหลังนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับคันนี้สภาพสวยเดิมนะครับ นี่ครับ สวยนะครับคันนี้สวยมากครับ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับ boom arm ไม่มีร้าวเลย ทรงสวยมากครับคันนี้เป็นขนาด2ตันนะครับ2ตันนะครับเดี๋ยวฟัง ขนาด2ตันนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูนะครับมี safety ด้วยนะครับคันนี้นี่ครับเอา safety ลงนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ครับ นี่ครับเร็วดีนะครับบูมสลัก บุ้งกี่แน่นนะครับ นิ่มๆเลยครับเป็น control สั้นแล้วนะครับตัวนี้ ใครอยากได้รถขุดขนาด2ตันนะครับคล่องตัวครับฮิตาชิคันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับดูแลง่ายนะครับอะไรหาง่ายนะครับ ลองเร่งเครื่องนะครับ ใบมีดนี่คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่200,000นะครับ79,000 บาทนะครับ279,000 บาทนะครับ ส่วนลดไปเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับจากราคา 289,000 บาทนะครับผมขายเพียง 279,000 บาทนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับเคยมีมาครั้งหนึ่งแล้วไปไวมากนะครับใครอยากได้นะครับ รีบจับจองไว้ก่อนนะครับอะไรหาง่ายนะครับนานๆมาทีนะครับตัวนี้นะครับนานๆมาทีเนาะ นานๆมาทีครับ เป็นท้ายสั้นรุ่นใหม่แล้วนะครับสวิงไม่พ้นไม่เลยแท็กนะครับใช้ในที่แคบได้ดีนะครับ ใช้ในสวนใช้ในที่แคบได้ดีนะครับคันนี้ ครับตัวเดินแรงดีนะครับตัวเดินแรงดีนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวโชว์ดูนะครับ ครับ เดินนิ่งนะครับเดินนิ่มเลยนะครับ นี่ครับ บิดตัวแรงนะครับ นี่ครับบิดตัวแรง ตัวเดินแรงดีนะครับ เต่ากระต่ายใช้งานได้นะครับคันนี้มีเต่ากระต่ายนะครับอยู่ที่เท้าเนี่ยครับผมกดเต่ากระต่ายนะครับจะไวขึ้นนะครับ นะครับ เต่ากระต่ายไวนะครับ ใช้ดีระบบง่ายนะครับใช้งานได้ง่ายสบายแน่นอนนะครับ เดินไวมากครับกดที่ตีนนะครับเต่ากระต่ายมานะครับโอเค 279,000 บาทนะครับคันนี้สวยงามครับสวยงามครับ เอวแน่นๆนะครับเก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ดีมากนะครับ นุ่มมากนะครับนุ่มมากครับ คันนี้สามารถสวิงคอได้ด้วยนะครับผมลืมบอกไปนะครับนี่ครับสามารถสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับเพื่อเราไม่ต้องตั้งลำใหม่นะครับเราก็สวิงคอใช้ได้นะครับ เราสามารถสวิงคอใช้ได้อย่างนี้นะครับ ใช้ในที่แคบได้ดีนะครับใช้ในสวนนะครับเหมาะครับคันนี้ สวิงคอสวย โอเคครับใครสนใจนะครับ 279,000 บาทนะครับราคานี้อยู่ไม่นานแน่นะครับสวยมากครับคันนี้ผมใช้เองผมยังชอบเลยนะครับท้ายสั้นรูปทรงสวยนะครับ นี่ control สั้น control น้ำมัน boom arm ไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีร้าวเลยนะครับทรงสวยครับ body เขาสวยครับรุ่นนี้นานๆมีมาทีนะครับ 279,000 บาทขอบคุณมากครับ ใครหาอยู่นะครับอะไรหาง่ายดูแลง่ายนะครับรีบจัดก่อนไปนะครับ